สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ จะมาชม บรรยากาศ รอบวัดนะคะ สวยงามนะคะใกล้บ้านป๊อปปี้เองนะคะ เป็นวัดเต็มรักสามัคคีนะคะก็นะคะ ช่วงเย็นเนาะได้ไปงานมาถ่ายรำก็เลย ได้โอกาส ถ่ายรอบบริเวณวัดให้พี่ๆรับชมกันนะคะ ก็นี่ค่ะร้านข้าวหน้าวัดนะคะก็ สวยๆนะคะค่ะแล้วก็ ลูกนิมิตนะคะ พื้นก็จะเป็นหินแกรนิตนะคะ สวยๆงามๆนะคะ ถ้าช่วงนี้เข้ามาแล้วก็ พี่เขาเก็บแล้วเนาะเก็บโต๊ะเก็บถังขึ้นข้างบนมาแล้วเนาะก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วเนาะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าช่วงมีงานนะคะคนจะเยอะมากนะคะ นี่ก็เป็น หลวงตาไข่นะไข่เนาะ นี่ค่ะคาถาบูชาไอ้ไข่นะคะนี่ค่ะ มีคาถาเนาะคาถาให้เราท่องให้อะไร นี่ที่ก็ได้ถ่าย บริเวณรอบวัดมาให้พี่ๆรับชมกันนะคะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โล่งสวยงามสะอาดนะคะแล้วก็มาชมต้นไม้รอบๆนะคะนี่ค่ะต้นไม้ก็สวยนะคะดอกไม้ต้นไม้นี่ก็เป็นนี่ก็เรียกไทรใช่ไหมคะไทรเนาะเสริมบุญบ้างมั่ง บารมีอะไรมั่งมีอะไรอ่ะโอ้ยป๊อปปี้ก็อ่านไม่ค่อยจะเก่งนะคะหนังสือก็กราบขออภัยด้วยนะคะนี่ค่ะ มีแต่ต้นไม้สวยๆงามๆนะคะก็นี่ค่ะ สบายหูสบายตาเนาะนี่ก็ชมบรรยากาศนี่ฟ้า ตะวันจะรับฟ้ารับดินรับ <laughs> พี่ก็พูดไม่ถูกนะคะนี่ค่ะมาชมบรรยากาศกันเนาะนี่ ต้นไม้มันก็นี่ค่ะก็เป็นคลองใกล้ๆวัดช่วงที่มีงานลอยกระทงนี้ค่ะนี่เขาก็จะมาลอยกระทงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ น้ำไม่ค่อยเท่าไหร่นะน้ำรัสเซียเนาะน้ำจะไม่ค่อยใสนะคะก็นี่ค่ะบริเวณในรอบวัดก็จะมีที่นั่งนะคะรับประทานเนาะถ้ามีโรงทานทำก็ทำโรงทานอะไรมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สะดวกสบายที่นั่งเนาะ ลมก็เย็นนะคะลมก็เย็นนะคะ ที่ให้ขนมปลาก็มีนะคะนี่ค่ะบริเวณนี้นะคะ วัดจะสะอาดร่มรื่นมากเลยนะคะเป็นวัดที่แบบมีต้นไม้นี่ค่ะนี่ มีที่เด็ก ของเด็กเล่นก็มีนะคะนี่ค่ะเวลาเรามาวัดเนาะมีลูกเด็กลูกแดงเนาะแล้วก็ จะงอแงอะไรเงี้ยแล้วก็ล่อให้มาเล่นของเล่นนี่เลยค่ะนี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆมาถ่ายวิวบริเวณวัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะนี่จ้านี่ค่ะเป็นบัวเนาะปลาเยอะนะคะปลาเยอะนะคะไม่มีน้ำไอ้นี่เนาะมาชมบรรยากาศรอบวัดนะคะนี่จ้านี่สะอาดสะอ้านนะคะขี้มงขี้หมาก็ไม่ค่อยจะมีนะคะนี่ค่ะพระลูกวัดเนาะจะดูแลแบบดีมากเลยนะคะอาจจะไม่มีหมาเดินเพ่นพ่านเท่าไหร่นะคะก็จะมีม้านั่งที่นั่งที่อะไรเนาะยิ่งมีงานมีอะไรแถวเนี้ยคือคนเยอะมากนะคะนี่ค่ะมันสะอาดสะอ้านอ่ะป๊อปปี้ชอบเข้าไปนั่งไปอะไรอย่างเงี้ยเข้าวัดแล้วเรารู้สึกว่ามันเย็นเนาะมันเย็นไม่รู้ว่าใครเข้าวัดแล้วร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ป๊อปปี้เข้าวัดแล้วป๊อปปี้สบายใจนะคะอยู่ในวัดในวาไม่สบายใจนะคะวัดก็สวยงามนะคะวัดก็สวยงามนะวัดเต็มรักสามัคคีนะคะใครว่างผ่านมาก็เชิญแวะทำบุญอะไรได้เลยนะคะนี่ค่ะบริเวณก็จะมีมะม่วงต้นมะม่วงต้นอะไรปลูกเนาะชอบนะวัดที่มีแบบนี้เนี่ยนี่ค่ะนี่ค่ะพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วค่ะนะป๊อปปี้เลยมาถ่ายวิวแถววัดใกล้บ้านให้พี่ๆดูกันเนาะว่าเนี่ยสวยงามสวยงามช่วงที่มีงานก็คนก็จะเยอะนะคะนี่เยอะมากนะคะนี่ร่มรื่นนะร่มรื่นเนาะต้นไม้ก็เยอะนะคะต้นไม้เยอะนี่ก็จะมาถึงนี่แล้วค่ะนี่ค่ะป้ายวัดเต็มรักสามัคคีนะคะนี่ก็มีดอกไม้ให้สวยๆชมนะคะขอบคุณที่คนที่ส่งให้ด้วยนะคะนี่ค่ะต้นไม้สวยๆไม้ด่างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะป๊อปปี้ก็เรียกไม่ถูกนะคะก็สวยนะคะสวยงามมากเลยนะคะก็ขอบคุณคนที่ส่งมาให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่ชมเลยไม้ด่างเนาะดอกไม้ด่างเนาะก็สวยงามนะคะนี่ค่ะก็มาชมดอกไม้ต้นไม้สวยๆงามๆนะจะได้สบายหูสบายตานะคะนี่ค่ะดอกดาวเรืองถ้าเป็นภาษาบ้านแถวบ้านปก็จะเรียกดอกคำปูจู้นะคะนี่ค่ะชมต่อชมต่อยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะคะนี่จ้านี่ก็ดอกไม้สวยๆสีชมพูนะคะขอบคุณพี่นี่ก็ส้มตำแซ่บๆมาแล้วค่ะโอ้ยเสลดติดคอโอ้ยนี่ก็คนงามนะคะคนงามนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ